ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนเย็นนะครับ ถือโอกาสนี้ก็สวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ก็ 30 ธันวาคมแล้วเนาะ <laughs> ก็ขอให้ บ่าวโรจน์ก่อนอื่นก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ปลอดภัยมีความสุขร่ำๆรวยๆนะครับ อย่าได้ พบเจออุปสรรคใดๆอีกเลยนะครับ ในทั้ง ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ ต้อนรับปีใหม่นี้นะครับ สำหรับวันนี้บ่าวโรจน์ก็อยู่ที่สวนยางคือเก่านั่นแหละครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวของ เพื่อนๆหลายท่านก็ คอมเมนต์มานะครับว่ากรีดยางตอนกลางวันตอนหัวค่ำเนี่ย ไหลดี จริงเหรอ แล้วมันไหลลักษณะการไหลยังไง นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ว่าบ่าวโรจน์นั้น ที่ปกติคือถ้าเป็นช่วงอื่นนะครับ ที่อากาศปกติบ่าวโรจน์ก็จะกรีดกลางคืนนะครับ ก็คือตีสองตีหนึ่งตีสองหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ในช่วงนี้เนื่องจาก พื้นที่ของบ่าวโรจน์นั้น อากาศเย็นจัดนะครับตีหนึ่งตีสองนี่ลงไม่ไหวแน่นะครับ อุณหภูมิต่ำกว่า15องศา ลงไม่ไหวแน่นอนนะครับ 11 12 13นี้ก็อีกอย่างหนึ่งคือยางไม่ออกด้วย ก็เลยหันมาพลิกวิกฤตนะครับ กลับมากรีดช่วง ประมาณสัก4โมง5โมงเย็น 5โมงเย็นแถวพื้นที่บ่าวโรจน์นี่ค่ำแล้วนะมืดแล้วนะครับ ก็เลยลองใช้วิกฤตตรงนี้ปรับเปลี่ยนเวลาดู ซึ่ง หลังจากที่เปลี่ยนเวลาดูก็ได้รู้ว่า น้ำยางก็ออกปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้บ่าวโรจน์จะพาไปดูว่า กรีดแล้วน้ำยางไหลตามเลยไหม นะครับ ส่วนต้นที่ไม่สมบูรณ์ก็คือต้นเล็กๆเนี่ยบ่าวโรจน์ก็จะปิดแล้วนะฮะบ่าวโรจน์ก็จะหยุดกรีดไปเลย ก็มีไม่กี่ต้นนะครับ ประมาณ 10 กว่าต้นนะครับ ในสวนบ่าวโรจน์นอกนั้นก็จะเป็นต้นที่ ขนาด สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปดูว่าเปิด กรีดยางที่ ในเวลาหัวค่ำ นะครับ จะออกเหมือนกับกรีดตอนตีสอง หรือไม่ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้ใช้มีดเก่านะครับ มีดเบตงนะครับ หนาดีครับ แต่ว่าบ่าวโรจน์ก็รับจนบางแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คมดีกรีดง่ายนะครับ อ่ะลองดูว่า กรีดยางช่วงเนี่ยช่วง 16 นาฬิกา กว่าๆเนี่ย น้ำยางจะออกอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันครับ การไหลก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้มีดที่3นะครับอยู่ในถ้วยนี้ อันนี้ขึ้นมีดที่4ครับก็จะไหลประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ เข้ามีดที่4นะครับ มีดที่4นี่ก็เป็นมีดที่4นี่ก็ สี่มีดก็ได้2ถ้วยนะครับ ก็ไหลประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 6-7 ชั่วโมง ก็ตอนนี้เป็นเวลา 18:45 น.มืดแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับในสวนนะครับ มาโลดเสร็จพอดีเลยด้วยมีดเล่มเก่านี่แหละครับ ที่ ลุยนะครับไม่มีติดขัดนะครับถึงจะเก่าถึงจะ เล็กนะครับแต่ว่าก็สามารถ กรีดยาง400กว่าต้นโดยไม่สะดุดนะครับ ได้อย่าง ไม่มีปัญหายังคมเหมือนเดิมครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูว่าหลังจากที่กรีดเสร็จแล้วเนาะ จะไปดูว่ายางที่กรีดเสร็จแล้ว ผ่านไปแล้วประมาณ2ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมงแล้วเนี่ยน้ำยางจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะพามาดูนะครับผม มืดแล้วเนาะ6 โมงก็จะมืดแล้วตอนนี้ อันนี้ก็คือ2ชั่วโมงนะครับ ก็ ยังมีเวลาไหลอีกอยู่ประมาณ6 หรือ 7 ชั่วโมงนั่นแหละครับ ก็คาดว่าถ้วยนี้ก็น่าจะเกือบเต็มนะครับ ถ้วยนี้ก็เกือบเต็ม ถ้วยนี้ก็คิดว่าเป็นถ้วย 1,000 ซีซีนะครับ คิดว่าเช้ามาก็คงจะเต็มถ้วยนี้นะครับ มีดที่4นะครับ มีดที่4เนาะ นี่ถ้าปิดไฟก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ไฟแฟลชนะครับ ไฟจากกล้องนะครับ มืดตึ๊ดตื้อเลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเช้า เราจะมาดูอีกทีหนึ่ง แต่ ตอนนี้ครับอากาศที่พื้นที่ของบ่าวโรจน์เนี่ย ตอนนี้นะครับ พื้นที่ของบ่าวโรจน์เนี่ยนะครับ 18 นาฬิกากว่าๆเนี่ย เริ่มอากาศเย็นมาแล้วครับ เท่าที่ดูอุณหภูมิตะกี้นี้ อยู่ที่ 18 องศานะครับ ก็คิดว่า รอบดึกก็คงจะไม่เกินไม่ต่ำกว่า 15 องศา ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์อากาศกำลังดี ช่วงดึกๆหน่อยนะฮะ 2-3 ทุ่ม ยางก็จะเริ่มไหลดีเข้ามานะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสัก 6-7 ชั่วโมงนั่นแหละครับผม ยังไงก็ฝากไว้นะครับว่า บ่าวโรจน์กรีดตอนหัวค่ำนี้ก็ ให้ผลผลิต ถือว่าน่าพอใจอยู่ครับผม นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ